เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเสนอเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สิบห้า ชิ้นครับ จำนวน สิบห้า ชิ้นตามภาพเลย สีก็จะเป็นสีโทนเอฟเฟกต์แดงนะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตกัน เอฟเฟกต์แดงมา มาดูโทนสี จะสังเกตนะครับว่าจะออกเป็น เป็นเหลืองทอง เป็นชมพู เป็นแดงเนี่ย เวลาเจอแสงจะเหลือบๆ ออกเหลือบ ปึ๊บ วัสดุนะครับจะเป็นงาน เอ บี เอส ครับ ทั้ง สิบห้า ชิ้นเลย จะเป็นงาน เอ บี เอส ทั้งหมด ให้ดูสีกันชัดครับ ดูตัวใหญ่ๆนะครับ สังเกตเม็ดสีครับจะละเอียด ตัวนี้เงาเงามากเลย นี้สีสวยครับ รับประกันความพึงพอใจของลูกค้าเลยเนี่ย ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ งานสีดีมาก สำหรับ บริษัทนี้ รับทำสีมา มา มาเยอะแล้ว ดูครับ วิบวับ วิบวับครับ สวยมาก ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ ถ้าสนใจชุดสีตัวไหนก็สอบถามมาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวนี้ทางเพจเปิดรับตัวแทนนะครับ ตัวแทนขาย ใครอยากมีรายได้เด็กๆ ช่วงปิดเทอมเปิดเทอมหรือว่าเวลาว่างๆ ผู้ใหญ่อย่างเงี้ย สามารถเข้าไปในเพจแล้วก็ แจ้งความประสงค์ได้ เพราะว่าอยากขาย อยากขายด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามีราคาส่งให้ทุกรุ่นครับ มีเยอะ โอเคครับ ยังไงติดต่อไปในช่องทางแชทนะครับ เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ